อย่าลืมคนที่เรารักในดุอา ดุอามีหลักของมันว่า ต้องเริ่มขอให้กับตัวเองก่อน ขอให้จริงจังและขอให้มากๆ หลังจากนั้นจะต้องคิดถึงคนอื่น จะต้องขอให้กับคนที่เรารัก อย่าได้ลืมลูกๆของเราในดุอา ขอให้พวกเขามีศาสนา รอดพ้นจากนรกและได้เข้าสวรรค์ชั้นสูงสุด ขอให้พวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีเกียรติ ขอลงไปในรายละเอียดให้มากที่สุด ดูอาอย่างจริงจังและใส่ใจ เป็นหนึ่งในเหตุผลที่จะถูกตอบรับ และดูอาที่พ่อแม่ขอให้กับลูกๆนั้น ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้มันถูกตอบรับง่ายขึ้นไปอีก อย่าได้ลืมพ่อแม่ของเราในดูอา ขอให้พวกท่านได้อยู่ในความเมตตาของอัลเลาะห์ ดูอาที่ลูกๆขอให้กับพ่อแม่นั้น เป็นการบอกถึงว่าลูกคนนั้นเป็นลูกซอและ และดูอาที่พวกเขาขอก็จะถูกตอบรับง่ายอีกเช่นกัน เรายังจะต้องดูอาให้คนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดูอาให้เกิดความเข้มแข็งกับอุมมะห์ ทั้งที่ขอโดยรวมและขอลงไปในสถานการณ์ต่างๆ การดูอาอย่างลับๆให้คนอื่น เป็นสิ่งที่มีความหมายมาก บางทีความจำเป็นที่คนหนึ่งควรจะได้รับจากพี่น้องของเขามากที่สุด อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด นั่นคือดูอาแบบลับๆ คือความหวังดีที่แท้จริง เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต อินชาอัลเลาะห์